สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็ได้ขนมมาจากเบอร์ลินี่นะคะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ เบอร์ลินี่ก็เป็นร้านขนมที่เขาทำแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ อันนี้เป็นครัวซองนะคะ จำราคาไม่ได้อันนี้น่าจะประมาณ30กว่าบาทนะคะ คือซื้อมาหมดนี่นะคะ ก็คือมีครัวซอง มีขนม อันนี้น่าจะเป็น เหมือนเป็นโรยด้วยเห็ดกับแฮมนะคะ แล้วก็อันนี้ เหมือนแบบยังเห็นเขาทำรีวิวกัน แต่ยังไม่เคยทานเลยนะคะ อันนี้ น่าจะคล้ายเหมือนมันม่วงนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ น่าจะเป็นเหมือนสังขยาใบเตยนะคะ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ เหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนนะคะ ลองสังเกต อันนี้ตัวขนมปังจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ตัวขนมปังจะเป็นสี ขาวธรรมดา อันนี้ราคา25บาทนะคะอันนี้30บาท อันนี้40บาทนะคะ อันนี้ก็35บาท ก็คือซื้อมาหมดนี่ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ วันนี้ป้านุ้ยจะมาลองทานดูนะคะ ว่าขนมไส้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ป้านุ้ยก็แบ่งครึ่งแล้วนะคะ เป็นลักษณะเหมือนมันนะคะ ไส้มัน ตัวข้างนอกนี่เป็นแป้งนะคะ เนี่ยเป็นแป้ง เดี๋ยวลองทานดู เหมือนมันม่วงเลยนะคะ เหมือนทานมันม่วงจริงๆ แปลกดีค่ะ แล้วก็หนักด้วยนะคะ ที่บอกว่าตัวขนมปังเป็นใบเตยนะคะ เนี่ยค่ะไส้ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ในชิ้นนี้30บาทนะคะ อันนี้เป็นตัวขนมปังธรรมดานะคะ แล้วก็ไส้ใบเตยนะคะ อันนี้ก็25บาทนะคะ แต่ชิ้นเขาก็ใหญ่นะคะ น่าจะโรยเหมือน นะคะน่าทานอยู่นะคะ อันนี้นี่จะเป็นเหมือนเดี๋ยวลองดูว่าไหนไส้เยอะหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะไส้ประมาณนี้เลย น่าจะเป็นเหมือนหน้าทรัฟเฟิลเห็ดกับแฮมนะคะ อันนี้35บาทนะคะ แล้วก็ครัวซองอันนี้ไม่มีไส้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ครัวซองของเขาก็อร่อยนะคะ ไม่ได้ลองขนมปังเกลือเลย อันนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวป้านุ้ยขอตัวไปทานขนมก่อนนะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็พาเพื่อนๆนะคะ มา ทานขนม ของแบรนด์ เบอร์ลินี่นะคะ ด้วยกันนะคะ ยามเย็นกับป้านุ้ยค่ะ